เอาละครับเดี๋ยวเราจะไปกันที่เรื่องราวของพี่ศักดิ์กันนะครับพี่ศักดิ์ปัจจุบันอายุสี่สิบห้าปี พี่ศักดิ์ว่ามีประสบการณ์ตรงเกิดขึ้นกับตัวเองครับเรื่องนี้เกิดขึ้นที่ไร่อ้อยแห่งหนึ่ง ไร่อ้อยใช่ไหมหรือว่าไร่อะไร ไร่อ้อยเนาะ นะครับที่จังหวัดเพชรบุรีครับ ผ่านมาแล้วสิบเจ็ดปีและพี่ศักดิ์ตั้งชื่อเรื่องว่ากรรมอยู่มือเวรอยู่ใจเรื่องนี้จะเป็นอย่างไรตอนนี้พี่ศักดิ์อยู่กับเราในสายครับสวัสดีครับพี่ศักดิ์ครับ
ครับสวัสดีครับพี่ขวัญ
สวัสดีครับพี่ศักดิ์สบายดีนะ
ครับสบายดีครับ
โอ้ยไม่ได้ฟังเสียงพี่ศักดิ์นานเลยหลายวันเลยนะพี่
ครับวันดีติดติดงานวันดีทีมงานโทรมาติดงานไป
อ๋อติดงานไปแต่ว่าตอนนี้ว่างกันนะพี่เนาะ
บ้างนะครับ
โอเคนะครับผมเรื่องนี้ของพี่ศักดิ์ครับเหตุการณ์เกิดขึ้นที่ ชะอำ
ครับผม
อืมนะครับ ย้อนกลับไปสิบเจ็ดปีที่ผ่านมาเรื่องนี้เป็นไงบ้างครับพี่ศักดิ์ครับ
ครับคือ ตอนนั้นไปไปทำงานที่ที่ไร่อ้อยเนี่ย พอดีปีนั้นจะคนงานเยอะคนงานเถ้าแก่เขารับคนงานมาเยอะมากปีนั้น
ครับ
ประมาณ เกือบห้าสิบคนนะ
โอ้
แล้วแล้วทีนี้
อ๋อ
แคมป์คนงานมันเต็ม
ครับ
แล้วก็มี สามคนเนี่ยเขาเขาเป็นเพื่อนกัน
ครับ
มี ตาเขียว
อืม
ตาหัวตาหัวแดงแล้วก็ตาดำ
ครับ
เขาจะไปนอนที่ คือ คนละฝั่งมันถนนจะกั้นอยู่มีถนนกั้นคือตรงนั้นจะเป็นสวนสวนเกษตรนะที่เถ้าแก่เขาทำมาสวนเกษตรมันจะมีคอกหมูแล้วก็คอกไก่
อืม ครับ ครับ
เขาจะไปนอนคอกหมูกับคอกไก่ ทีเนี้ย เหตุเกิดคือตอนนั้น เขาจุดอ้อย
อืม
อ้อยที่ว่าจุดไฟนะฮะ
ครับ
ทีเนี้ย ไปจุดอ้อยกันมันต้องไปตอนกลางคืนไงมีรถไถมันก็ไถ
อืม
กั้นกั้นที่ละ
ครับ
ก็ไปช่วยกันจุด เพื่อจะไป จุดกลางคืนปุ๊บแต่ตัดตอนเช้า
อืม
พอดี สามคนเนี่ยเขาเขาไม่ไปนะ เขามาเขาเขาไม่ไปด้วยปุ๊บ พวกผมก็ไปจุดกัน
ครับ
ทีเนี้ยตกมาจุดเรียบร้อยตกมาตอนเช้า ตรงไอ้ถัดจากไอ้แปลงเนี้ยแปลงนี้ประมาณสี่สิบไร่
ครับ
มันจะมีศาลศาลเจ้าที่อยู่ เป็นศาลไม้ฮะ แล้วมันมีรังต่อ มีรังต่อทีนี้รังต่อไปทำที่ที่เสาเสาของศาลนะ
อืม ครับ
พอดี ตาดำ
ครับ
เขาเอาไฟไปจุด ไปจุดที่ศาลที่ศาลรังต่อนะ
อืม
แต่ทีเนี้ย มันไม่มันไม่ได้ไหม้แค่รังต่อ มันไหม้ศาลด้วยไง
อ้าวเหรอ
ครับเพราะว่าไฟมันลุกไงก็เอาน้ำมันตัวลาบ
อ้อ
ใส่เชือก ไอ้ กระสอบนะ
ครับ
แล้วไฟจุดทีนี้มันไหม้ศาล แต่ตอนนั้นผมผมยังไม่รู้นะ
อือฮึ
พอดีตัดอ้อยเสร็จผมก็เลยเดินไปดู
ครับ
เดินไปดูมันก็มันเย็นแล้วแหละเพราะว่าที่จะเตรียมตัวจะขึ้นอ้อยละ
อืม
ประมาณเกือบหกโมงแล้วคือแค่ เรามองเห็นลายมือตัวเอง
ครับ
ผมเดินไปทีเนี้ย มันมีคนแก่ นั่งอยู่ เพราะว่า ตรงศาลมันจะมี จอมปลวกอยู่
ครับ
แกนั่งอยู่คนแก่ คือก็คือคนแก่ก็เหมือนคนจีนคนจีนประมาณนี้แหละ
อืม
แต่แกนั่งแก แกบอกว่าแกบอกแกเอ้าแกถามว่าตา มานั่งทำอะไรตรงเนี้ย โอ้มาตาอยู่แถวนี้ก็บอก
ครับ
บ้านตาอยู่แถวนี้ เอาแล้วแล้วตาเป็นอะไรบอก นี่ไอ้ไฟมันไหม้ไหม้ขาตาเนี่ย
อืม
ไฟไหม้ไหม้ขาตา ผมว่าไฟไหม้ขายังไงบอก
อืม
มันมีคนได้ตานอนหลับมีคนมาเอาไฟจุด
อืม
เออผมบอกเออ แล้วตาไปหาหมอหรือเปล่าเนี่ย
อา
เออแกอะไรแกเลยว่าเออเดี๋ยว เดี๋ยวหลานแกพาไปแกบอกงี้
อ๋อครับ
ผมก็เดินกลับ เพื่อรอรอรถสิบล้อ
อืม
เพื่อจะมาขึ้นอ้อย
ครับ
พอดี เดินกลับพอดีรถสิบล้อมาคือในในทีมผมประมาณสิบคนเนี่ยขึ้นรถ ขึ้นอ้อย พอดี ก็ขึ้นไปเรื่อยๆปุ๊บทีเนี้ย แถวแรกไปเสร็จแถวที่สองแล้วแถวที่สามเนี่ย ไฟไฟหน้ารถสิบล้อนะมันจะส่องไปที่ศาล
ครับ
คือศาลมันไม่มีแล้วนะมันเหลือแต่ต่อ
อืมก็คือมันไหม้มันไหม้ไปแล้วใช่ไหมครับพี่
เสาอะ มันไหม้ไปแล้วไงผมผมก็เลยเอ้า
อา
มันอะไรดำๆนะ
ๆครับ
ผมก็เลยเดินไปดู เดินไปดูปุ๊บให้ให้ลูกพี่บอก ลูกพี่ไอ้เปิดไฟสูงไว้หน่อยผมจะไปดูเดินดูดูดิอันนี้มันคืออะไร
อืม
ที่ฝันผมไปดูเนี่ย ไปเจออะไรไหม
อะไรพี่
ตุ๊กตา
ฮะ
ตุ๊กตา
อา
ตายายอ่ะ
อ้าวเหรอ
อ่าตุ๊กตาตายายนะ
อา
แต่นางรำนี่ไหม้หมดอ่ะ แต่ตุ๊กตาตายายอยู่
ไม่ไหม้เหรอ
ตรงขา
ไม่ไหม้เหรอ
ไม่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 
อ๋อครับ
คือเหมือนเหมือนเหมือนว่า ไอ้ ช่วงไฟไหม้มันโค่นลงก่อนไง
อา
โค่นแล้วทีนี้แกก็ตกมาที่ไหม้เฉพาะขา
ครับ อืมอือฮึ
ตุ๊กตาน่ะคือไหม้เฉพาะขาผมก็นึกขึ้นได้ว่าเออตอนเย็นนี่ปุ๊บแต่เราก็ไม่ได้ถามใครว่า
ครับ
มีใครมีบ้านอยู่แถวนี้มีมีบ้านคนเหรอ
ครับ
พอดีก็ไปบอกเออลูกพี่ ตรงนี้ตรงนี้มันมีศาลใช่ไหมเนี่ย มันมีศาลไอ้ตุ๊กตาตายายบอกเออมีแล้วใครเอาไฟมาจุดวะเนี่ยลูกพี่วางเงี้ย
อืม ครับ
อ้าว ก็เลย ก็เลยเอาตุ๊กตามาให้ดิลูกพี่อยู่ ลูกพี่อยู่โอ้โหบอกไอ้ห่าแล้วมึงใครมาที่เลนมานั่งจุดไอ้ ศาลเจ้าที่เขาเนี่ย
เออ
เออผมก็เลยเอาไปไว้ที่ จอมปลวก ไปวางไว้ที่จอมปลวกบอกก็ดีก็ขึ้นอ้อยเบ็ดเสร็จ
ครับ
พอดี พอตอนเช้าต่อวันต่อมา ทีนี้ตาหัวแดง ตาหัวแดงเนี่ยแกจะเป็นคนที่หาหนู
อืม
เอากรงไปดักหนูนะเอา
ครับ
กรงไปดักหนูดักปังคอนมึงเนี่ย แล้วก็ ตอนที่แกตาหัวแดงแทนที่แกจะไปขังมันนะ คือเขาจะขังมีกรงขังนะ เขาเขาไม่ขังธรรมดาคือเขาไปขังในน้ำอ่ะ เขาไปแช่น้ำไปครึ่งหนึ่งแล้วขังไว้หนูอ่ะ
อืม
แทนที่จะไว้บนฝั่งนะจะขังในน้ำ
ครับ
ผมถามว่าเออตาหัวแดงทำไมเอาหนูมาขังแบบนี้มันไม่หนาวตายเลยผม บอกนั่นแหละมันจะได้สะอาดแต่บอกเนี่ย
ครับ ครับ
เสร็จแล้วก็ เรื่องนี้ก็ผ่านไป จนวันหยุดช่วงนั้นน่าจะเป็น ฝนตกเยอะนะ
ครับ
ทีนี้ทำงานกันไม่ได้ ก็เลย สามสามสหายแล้วเนี่ย เขาไปหาปลากัน แต่ตาหัวแดงเนี่ย แกไปคนเดียว แกไม่ไปกับเพื่อน ตาดำนะ
อืม
ไปกับตาเขียว ที่ตาหัวแดงไม่ไปคนเดียว
ครับ
แกก็ไปหาคือมันเป็นคันห้วยอ่ะคันห้วยทีเนี้ยเวลาน้ำมันไหลมันก็เซาะ เซาะข้างคันเป็นเป็นเปิงเข้าไปนะ
อือฮึ
เป็นรูเข้าไปอ่ะ แกก็ไปงมปลาจับปลางมปลาทีนะ พี่ฟัน ไอ้ดินน่ะ ดินมันถล่มลงมาทับแก
อ๋อ
ดินถล่มมาทับแก
ครับ
แต่ไม่มีใครรู้นะ
อ๋อ
แล้วทีเนี้ย เพื่อนเขาสองคนเนี่ย
ครับ
ก็เลยมาบอกเฒ่าแก่ ว่าตาหัวแดงหาย
ครับ
พวกผมหาตาหัวแดงสามวันนะ หาทั่วเลยก็บอกว่าไปหาปลา
อืม
คือแกไม่ได้เอาอุปกรณ์ไปนะแกเอาแค่ห้องไปใบเดียว
ครับ
เพราะแกเก่งงมปลาไง
อืม ครับ
วันที่สามเนี่ยปุ๊บอ้าว คือคือเข้าใจกันว่าแกน่าจะแอบหนีกลับบ้าน
อืม คือเพื่อน ๆไม่รู้อย่างเงี้ยเหรอ
พวกผมเข้าใจกัน
เออ
ครับ
ไม่รู้
คือสามวันแล้วอ่ะ
เออ
สามวันแล้วเข้าใจว่าแกหนีกลับบ้าน
ๆ ครับ
ทีเนี้ย วันที่สามเนี่ย พวกผม ไปหาหน่อไม้
ครับ
บนคันห้วยมันจะมีต้นกอไผ่นะ ไปหาหน่อไม้กันพวกผู้หญิงพวกไอ้ลุงป้าน้าอาเนี่ยเขาไปหาหน่อไม้กัน ทีนี้เดินบนคันห้วย แล้วเขากำลัง เก็บหน่อไม้อยู่เนี่ยปุ๊บ
อา
มีผู้หญิงเขาไปเหยียบตรงตรงไอ้ คันดินน่ะ
อา
ทีนี้มันถล่มลงไป ถล่มลงไปตรงแล้วมันตรงที่กับตาหัวแดง โดนฝังอยู่
ครับ
มันก็ถล่มมันก็โค่นลงไปในน้ำตูมลงไปปุ๊บ
อืม อืม
เห็นตาหัวแดง
อ้าวเหรอ ถึง ถึงเจอร่างแก อย่างเงี้ยเหรอ
ครับแต่แกไม่ตายนะ
อ๋อ อ้าว สาม วันเนี่ยนะพี่
แกไม่ตายสามวันไม่ตายนะ
เฮ้ย
แต่ตัวแกขาวซีดเป็นคนแช่น้ำอ่ะ
อา
คือตรงขาเนี่ยขาแก
โอ้โฮ ครับ
มันติดที่เลนใช่ไหมที่โคนอ่ะ คือมันดินมามาฝังลงมาปุ๊บถล่มลงมาปุ๊บทีเนี้ยที่แกหายใจได้คืออะไรรูหนู
อ๋อ อ๋อ ๆ ๆ ครับ
ที่แกหายใจอยู่ได้น่ะ
อา
รูหนู
ครับ
แกถึงอยู่ได้แล้วแกกินอะไรแกกินดินนั่นแหละ
อื
กินดินที่อยู่ตรงนั้นแหละคือร้องคือร้องจะให้คนช่วยก็ร้องอะไรไม่ได้เพราะว่ามันมันมีรูแค่นิดเดียวรูหนูอ่ะ
ม ครับ อ๋อ ๆ ๆ
แล้วพวกผมพอดีมาปุ๊บเจอเอ้านี่ไงตะวันแดงปุ๊บ แต่แกซีดนะ
ครับ
คนที่ตัวขาวคนแช่น้ำนานนะ
ครับ
แล้วแกก็เพียวพวกก็ พากันหามยกหามแบกแกไปหาแล้วแก ถามอะไรไม่รู้เรื่องเลย
อืม
คือสติสตังหลุดเลย
อืม ครับ
ตาหัวแดงเนี่ย
อา
เคสเจ้าของตาหัวแดงเนี่ยคือแกแกก็สติแกก็ ตรงด้าแต่ทุกวันเนี่ย
ครับ
แล้วแล้วแต่ดำ แต่ดำที่ฝันจำได้ที่ที่เอาไฟไปเผา
ใช่ จำได้
รังต่อ
จำได้พี่
นั่นแหละ คือขึ้นอ้อย ขึ้นอ้อยกันเนี่ยปุ๊บมันต้องมีคนฟันคือคนสับ
อา
ต้นอ้อยฮะให้ให้มันเข้าที่แน่นบนบนบนจุดล้อ
ครับ อือฮึ
ทีเนี้ย
ครับ
แกเอามีด ไปปักปลายบนบนต้นอ้อย มัดอ้อยอ่ะ ทีเนี้ยรถมันก็เคลื่อนไปทีนี้รถมันโยก รถมันเคลื่อนทำให้เราต้องถอยหลังไหม
อืม
ต้องถอยหลังมาปุ๊บแกก็เหยียบ รองเท้าบูทนะแกเหยียบมีดแก เข้าที่ ต้น ทางซ้าย
อืม ส้นเท้าอา
แต่มันครับมันเป็นจังหวะเดียวกันกับอะไรไหม จังหวะเดียวกันกับมีคนหนึ่งคือเขาจะมีถือมีดสับอ้อยแต่มันอันใหญ่
ครับ
ประมาณ ช่วงแขนหนึ่งเนี่ยมีดประมาณฝ่ามือเนี่ยมีดคือจะสับ
อืม
ต้นอ้อยประมาณสิบต้นเนี่ยสับทีเดียวขาดเลย
ครับ
ช่วงมันโยกมาเนี่ย
อ๋อ
เขาฟันพอดี
อืม
แกก็ขานี่เหยียบมีดแล้ว
อ้อ
อีกขาหนึ่งก็ ถลำมา
ครับ
โดนพอดี ขาขาด
โอ้ย
ถลำขาขาดคาที่เลย
อืม
แล้วไม่สามารถต่อได้ด้วย
อื้อฮือ
ตะดำ
ครับ
แล้ว ทุกพี่ก็เลยถามว่าเนี่ยไปเป็นอะไรไปทำอะไรมาหรือเปล่าเนี่ย คือ ลูกพี่ว่า แก มองหน้าแกหน้าคำๆตั้งแต่ตอนเย็นแล้ว
อืม
ตอนไปขึ้นอ้อยหน้าคำๆเหมือนมองๆอ่ะ
ครับ
ไปทำอะไรมาหรือเปล่าเนี่ย
อืม
ตอนที่ที่ลูกพี่ถามตอนที่อยู่ โรงโรงพยาบาลนะ
ครับ
ว่าไปทำอะไรมาเพราะว่าเขาห้ามเลือดแล้วก็พาไปโรงพยาบาลที่นี่หมอเขาบอกว่ามันต่อไม่ได้
อืม
ขาเขาอะ ตรงข้อเท้าพอดีมันต่อไม่ได้
ครับ ครับ
เขาก็เลยรับสารภาพว่า เขาไปเผาเอาต่อ ที่ศาล
อืม
ที่ศาลเจ้าที่ ผมก็เลยถามว่าเจ้าที่ตรงไอ้ปลายไร่ที่เราเผาใช่ไหมบอกใช่เขาบอกใช่แล้วนั่นแหละตรงนั้นแหละ เอ้าแล้วไปเผาต่อแล้วทำไมเผาศาลน่ะ
เออ
ทีนี้แกแกทำคบไฟมันใหญ่ไง
ครับ
ก็กระสอบลูกหนึ่งอ่ะกระสอบปานอ่ะ
อะฮะ
มันก็ลุกท่วมเลยอ่ะ
อืม
แล้ว ศาลเจ้าที่มันเป็นไม้ไม้สักนะ
ครับ
มันก็ติดไฟเร็ว มันแห้งๆเนี่ย ก็ปึ๊บไปเลยปุ๊บ แล้ว แกทำอะไรแกไม่ได้แกตอนแรกผมนึกว่า ตายายเนี่ยเขา มันโค่นลงไม่ใช่นะ ตาดำถีบ
อ้าวเหรอ
ครับตาดำแกแกถีบศาล
ตอน ตอนแรกเข้าใจว่าตา
คือไฟ
ตอนแรกเข้าใจว่าตาดำอาจจะทำไฟไปแล้วไฟมันลามไปที่ไหนได้ ตาดำถีบศาลด้วย
ครับก็คือไฟมันไหม้ไงแกก็เอา
อ๋อ
เท้าถีบแล้วก็ล่วงไปไง
ๆครับ ครับ
แต่แทนที่จะเอาอะไรดับไม่ดับนะ
อืม
คือถีบแล้วก็มันก็ไหม้ตรงนั้นแหละ เขาก็ถอดเอาไอ้ลังต่อไป
อืม ครับ
แล้วมีมีเพื่อนแก๊งเขานี่สามคนแล้วมีคนหนึ่ง
เออ
คนเนี้ยเขาจะเป็นคนที่ ชอบขโมย
ครับ
คือเวลาเราไปตัดอ้อยกันเนี่ย เขาจะแอบมาที่แคมป์คนงาน
อือฮึ
ขโมยข้าวสารมั่งขโมย ปลาปลาที่เขาไปหากันมาเนี่ยพวกเนื้อพวกปลาอะไรเนี่ย
ครับ
ที่เขาทำเค็มไว้เนี่ยเขาชอบขโมย แล้ววันนั้น เขาขโมยแล้วเอาไปขาย
อืม
เอาไปขายที่ตลาดนัดแล้วพี่ขวัญ
ครับ
เป็นไอ้กรรมของเขาเนี่ยเป็นไง
อะไรอะ
คือคนอื่นเขาเป็นอยู่ที่มือหมดนะ
อืม
แต่กรรมที่เขาเนี่ยกรรมเขาเนี่ยมันอยู่ที่ใจเขา
อือฮึ
คือใจเขาจ้องจะขโมยไง
โอ๊ย ครับ
แล้วผลที่เขารับก็คือมีคนมาขโมยสร้อยที่แม่เขาให้มา
อา
แต่มันไม่ได้ขโมยหรอกคือมันเป็นกระดานพื้นพื้นพื้นที่นอนเป็นกระดานนะทีเนี้ยเขาเขาก็นอนทีเนี้ยสร้อยมันก็หย่อนลงไปในกระดานแล้วทีเนี้ยมันก็ตอนเขาลุกขึ้นอ่ะมันก็หลุดมันก็ลงใต้ถุนใช่ไหมมันลงไปใต้ถุนลงใต้ถุนเขาก็มาโวยวายหาว่าคนคนมาขโมยของเขา
อืม
คือคนละคนระแวงไงเพราะว่า
ครับ
ขโมยจากคนอื่น
เออ
โวยวายปุ๊บ
พอของ พอของตัวเองหาย คิดว่ามีใครมาขโมยตัวเองบ้าง
ครับ
เออ
ครับ
ครับ
แล้วแกแกเสียใจไม่รู้แกเสียใจมากขนาดไหน
อือฮึ
คือเราก็ไม่รู้ว่าสร้อยมันมีมันมีค่าทางใจแกขนาดไหน
ค่า เออ ๆ ครับ
แกเอาไอ้สายไฟอ่ะสายไฟที่ก็มันพ่วงมาสายไฟเนี่ยมัดขาตัวเองมัดที่ขานะ
ครับ
แล้วมันมันจะอะไรเรียกร้องความสนใจอ่ะ
อืม
แต่ไม่มีคนสนใจแก
ครับ
คือเขาเขาเอือมละอาคือแกแกเป็นคนแบบนี้ไงแล้วเผอิญสายไฟเนี่ยอีกอีกข้างหนึ่งอ่ะที่สายฝั่งโน้นน่ะมันมีไฟอยู่แต่เขายังไม่ยกกันเอาขึ้น
อืม
ทีเนี้ยทางหัวแดงคนที่บ้านเนี่ย
อืม
คนที่บ้านเนี่ยไปสับกันเอายกขึ้น
อืมอืมอืม
มันก็ช็อตคนทางฝั่งนี้อ่ะทีเนี้ย
ๆ ๆ ๆ
แล้วคิดดูว่าคือเราจับยังเรายังสะบัดได้นะ
ครับ
อันนี้คือเขามัดขาตัวเองไง
เออ
มันมันมันสะบัดมันคือทำอะไรไม่ได้นะ
เออ ๆ ใช่พี่
แล้วแล้วช่วงนั้นมันไม่มีคนอยู่เขาไปทำงานกันหมด
ครับ
อยู่แค่สามสหายเขานะพอดีตอนเย็นมาตอนเย็นมาปุ๊บผมผมจะมีหน้าที่คอยคอยมาดูคนงานด้วยผมก็เลยเดินมาดูคือมาดูแกแกไหม้ทั้งตัวแล้ว
อืม ครับ
ที่ไฟไฟช็อตเนี่ยตรงขานี่ไหม้ดำดำดำพิธีเลย
อืม อือฮึ
เนี่ยคือคือกรรมกรรมของแก
ครับ
แล้วทุกวันนี้ตาหัวแดงก็บ้า ตาดำก็
อ๋อ
ขาขาดพิการ
โอ้โฮ
เรื่องนี้เรื่องนี้อาจจะอาจจะไม่มีผีนะ
ครับ
มีที่ผมเจอก็คือผมไปเจอแค่ตา
อือฮึ
แล้ว ผมก็มาถาม เรื่องตา
ครับ
ว่า เมื่อกี้ เออ วันนั้นน่ะวันที่วันละพอดีเราเผาไปจุดอ้อยแล้วนะอีกวันหนึ่งที่เรา จะขึ้นอ้อยเนี่ย ตอนเย็นน่ะ ผมไปเจอตาตาคนหนึ่งแกโดนไอ้ไฟลวกไฟไหม้ที่ขา
อือฮึ
แกบอกว่าบ้านแกอยู่แถวนี้ คือลูกพี่ก็เป็นคนที่ที่นั่นไงผมเลยถามว่า
ครับ
แถวนี้ไม่มีมีบ้านคนไหม ลูกพี่บอกว่าไม่มีไม่มีบ้านคน
อืมอา ๆ
ไม่มีบ้านคนนะ เอ้าแล้ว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 ตาตาไอ้คนที่ผมเจอคือใครบอก
ครับ
บอกอิงลองคิดดู แถวนั้นมันมีอะไร
เออเอ
แกบอกเนี่ย
อ ๆ ๆ ครับผม
แถวนั้นมันมีอะไร
อืม
ผมเลยคิดไปคิดมามันมันมีแค่ศาลไง
ครับ
บอกโอ้โหผมไปพอดีมาปุ๊บคิดได้นั่นโอ้โหขนลุกขึ้นปุ๊บ
อ๋อ
ผมก็เลย
เออ
ไปไปทำศาลให้แก
ครับ อือฮึ
ทำศาลให้ให้ตาน่ะตายาย
อืม ครับผม ก็รู้แล้วล่ะว่าสิ่งที่เจอเนี่ยคืออะไร เพราะว่าไปถามหัวหน้าว่าแถวนั้น
ครับ
แถวนี้มีบ้านคนไหม คือตอนนั้นเนี่ยตัวของพี่ศักดิ์เองก็ไม่รู้เหมือนกันว่า
ไม่รู้เหมือนกันว่า
เราก็สงสารคุณลุงเนาะ
มัน
คุณลุงมานั่ง คุณตาคุณนั่ง คุณตามานั่งอยู่อะคนเดียว อย่างเงี้ย
ครับ
แล้วโดนไฟไฟไหม้ด้วย
ครับ คือ
อา เราก็สงสารเนาะ
ครับ
เลยยังถามว่าไปหาหมอหรือยังครับ อะไรอย่างเงี้ย
ว่าแกจะไปหาหมอไหมจะได้
เออ ครับ
จะได้บอก พวกเฒ่าแก่พวกอะไรเขาพาไปไง
โอ
แกบอกว่าห้ลานแกจะมาพาไปแกบอกงี้
ครับ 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 โอ้
ตาน่ะ
ครับผม แต่ว่าแต่ว่าที่
แต่แต่เราก็ไม่รู้
ที่พี่ศักดิ์บอกว่าไม่เจอผีเลยก็ไม่ใช่นะ เพราะว่าพี่ศักดิ์ก็เจอผีคุณตานะ วิญญาณเจ้าที่น่ะ
เจ้าที่เนี่ย
ถูกไหม
ครับ
แต่ว่าตา ตาหัวแดงกับตาดำเนี่ยก็เจอเวรกรรมของที่เขาทำไว้ เพื่อเป็นการเอาหนูไปขัง
ที่เขาทำไว้
ไปขโมยของ ไปทำนู่นทำนี่ไว้ อะไรอย่างเงี้ย มันก็ตีคืนหมดเลยนะพี่นะ
ครับ ครับคือแต่ตาหัวแดงนี่จำ จำจำเขาเนี่ยมันอยู่ที่มือเขาเพราะว่าเขา
ครับ
คือพังพรน่ะหนูพังพรเอาไปแช่น้ำอ่ะ
อืมอืม อืม อืม
ไปแช่น้ำแช่
โอ
ตั้งไว้ในน้ำอ่ะแค่โผล่แค่หัวแค่คอ
้ ก็ทรมานเขาอะ เออ ครับผม
เห็นแล้วผมเห็นเฒ่าแก่เขาก็ว่าก็ด่าเขาก็ไม่สนใจ
อืม ครับ ครับ
ครับ
เออ
เรื่องก็ประมาณนี้ครับ
ได้เลยครับผมนั่นคือเรื่องราวทั้งหมดนะพี่ศักดิ์นะ
ครับแต่เรื่องเรื่องหน้าน่าจะเป็น
แล้วคืนนี้
เดอะช็อคนะ
ได้เลย
พอดี เดอะช็อคจะเป็นเรื่อง ศาลเก่าก็เหงาเป็น
อืมแล้วโคตรช็อกอ่ะ
เออโคตรช็อกนะศาลเก่าก็เหงาเป็น
<laughs> ได้ได้พี่ศักดิ์เอาสะดวกนะว่างเมื่อไหร่ก็ทักทายมานะพี่
ครับเพราะพอดีเสาร์เสาร์อาทิตย์หยุดพอดี
ครับผมได้เลยครับไงก็รอนะ
แต่แต่เรื่องนี้มีผีแน่
เอาละสิเอาแล้วสิเกริ่นไว้ขนาดนี้อย่าเกริ่นไว้เยอะสิไม่เอาสิพอแล้วไม่เอาไม่เกริ่นเยอะนะงั้นเดี๋ยวค่อยมาลุยกัน
ครับผมครับ
ครับผมขอบคุณมากนะครับ
ครับ
ขอบพระคุณครับพี่ศักดิ์สวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับครับครับสวัสดีครับครับครับสวัสดีครับ